คือจริงๆ ATE เนี่ยเป็นสินค้าที่เราเองเนี่ยใช้มานานมากแล้วเกือบ ยี่สิบ ปีได้ ระบบเบรกที่ดีเนี่ยมันต้องเป็นการรวมหรือการผสมผสานสิ่งของเข้ามาด้วยกัน และทำให้รถคันนั้นน่ะหยุดได้ในระยะที่ปลอดภัย เราเลยมีความมั่นใจว่า ATE เนี่ยเป็นบริษัทหนึ่งที่ไม่ธรรมดานะ
ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล ระบบเบรกที่ดี ใครคิดว่าไม่สำคัญ รายการโลกรถยนต์วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับ ATE หนึ่งในแบรนด์ที่อยู่ภายใต้กลุ่มบริษัทคอนติเนนทัลที่ได้รับความนิยมจากผู้ใช้ติดอันดับหนึ่งในสามของระบบเบรกที่ดีที่สุดในตลาดยุโรป รวมถึงได้รับความไว้วางใจจากผู้ผลิตรถยนต์แบรนด์ญี่ปุ่นมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่ประเทศไทยและตลาดอาเซียน ให้เป็นสินค้า โอ อี เอ็ม ออกจากโรงงาน ไปพบกับมิสเตอร์โจแอลลิน Regional Head of Sales ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก บริษัท Continental Automotive Aftermarket และคุณศักดิ์สิริวิกรมธรรมกุล Business Development Manager บริษัท บี เจ Motor Parts จำกัดค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณโจเอลค่ะโหถ้าพูดถึง ATE นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่กับวงการยานยนต์มาอย่างยาวนานมากๆเลยนะคะ ก็ร้อยกว่าปีได้ อยากจะให้คุณโจเอลค่ะ ช่วยพูดถึง ATE สักหน่อยว่ามีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะ
Uh, ATE was actually founded in nineteen oh six by Alfred Teves uh, in Frankfurt, Germany. We actually have over a hundred years of uh, history in the brake industry.
เห็นว่าช่วงหลังมานี้นะคะ ทาง ATE เองเนี่ยก็ได้มองเห็นความสำคัญเกี่ยวกับภูมิภาคของอาเซียนนะคะ ได้นำสินค้าเนี่ยเข้ามาวางจำหน่ายแล้วด้วยใช่ไหมคะ
Um, the purpose is to introduce uh, German technology uh, for the drivers here in the Asian market. Uh, Continental, as a brand owner of ATE, will bring the innovation um, and from our various uh, sector from our industry to apply uh, to the road user here. So uh, we intend to create an ecosystem for safe driving with uh, brakes playing a very crucial factor.
ค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคุณผู้ชม เพราะว่าทาง ATE เองเนี่ยก็ได้เป็นแบรนด์ โอ อี เอ็ม นะคะที่ติดมากับรถโรงงานเลยนะคะ ทำไมแบบว่าเราถึงเป็นแบรนด์ โอ อี เอ็ม ให้กับหลากหลายแบรนด์ได้ขนาดนี้อะคะ
Uh, we actually have a very rich um, history uh, working with uh, O E M, um, especially uh, very big uh, European brands. So we confidently say that we are really the brake expert. And here in Thailand, we also look for experts in the braking field, and not just uh, as an importer. For us, uh, the workshop is also very important uh, to give advice as ATE experts.
ซึ่งตอนนี้เองนะคะทาง ATE เนี่ยก็ได้ถูกนำเข้ามายังประเทศไทยแล้วนะคะ คนไทยก็มีโอกาสได้ใช้ ATE แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวท่านต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดแล้วก็เทคนิคเกี่ยวกับทาง ATE ค่ะสำหรับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณโจแอลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
Thank you.
สวัสดีค่ะคุณเอ
สวัสดีครับครับ
อ่าเมื่อสักครู่นี้ได้คุยกับคุณโจแอลไปบอกอ๋อโหพูดถึง
ครับ
ATE นี่มีประวัติความเป็นมายาวนานมากๆเลย
ใช่ครับเป็นร้อยปีครับ
ค่ะ ใช่เป็นร้อยกว่าปีแล้วนะคะสำหรับปีนี้ทีเนี้ยพอมาพูดถึงใน ATE ในประเทศไทยเนี่ยจริงๆเราต้องถามคุณเอก่อนเลยว่าถ้าพูดถึงตลาดของระบบเบรกในประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ครับ ครับ ก็จริงๆระบบเบรกอะครับมันอยู่กับรถทุกคันอยู่แล้วเราก็ถือว่าระบบเบรกเนี่ยเป็นหนึ่งในรถยนต์คือรถยนต์มีร้อยคันต้องมีระบบเบรกร้อยคันก็เป็นสินค้าที่ภาพใหญ่ในในอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ
อย่างที่คุณโจเอลบอกว่าได้มาทำการตลาดนะคะเกี่ยวกับในภูมิภาคของเอเชียแล้ว
ครับ
ไทยเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่อยู่ในตรงนั้นทีนี้ทาง
ใช่ครับ
บี เจ Motor Parts เองเนี่ยก็ได้เป็นตัวแทนนะคะนำเข้า ATE เข้ามาจัดจำหน่ายด้วยทำไมถึงได้เป็นตัวแทนของ
ใช่ครับ
ATE แล้วเรามองเห็นอะไรใน ATE บ้างอะคะ
อ่าครับคือจริงๆ ATE เนี่ยเป็นสินค้าที่เราเองเนี่ยใช้มานานมากแล้วเกือบยี่สิบปีได้ตั้งแต่ทางคุณพ่อคือคุณพ่อเขาขับรถเหมือนกันแล้วก็เราก็จะมีรถเยอรมันรถบี
ค่ะ
เอ็ม รถอะไรพวกนี้สินค้าอุปกรณ์ โอ อี หรืออุปกรณ์ของแท้นะครับก็จะเป็น ATE แต่แน่นอนตอนที่นำเข้าเนี่ย ATE เนี่ยเป็นบริษัทที่ใหญ่
ค่ะ
แล้วก็การนำเข้าเนี่ยมันค่อนข้างอิสระใครก็สามารถนำเข้าได้คือคู่แข่งก็จะเยอะเราพูดตรงๆในการตลาดนะครับเออมันเป็นความโชคดีของเราที่ทางเอเต้เนี่ย
อืม
select เราเลือกเราว่าเฮ้ยคุณสนใจมาเป็นตัวแทนของทาง ATE ไหม
อื
ซึ่งเราเองแน่นอนเรารู้จักสินค้าตัวนี้
ม ค่ะ
ดีมากสำหรับเรานะเราเราคิดว่าเราเราถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่ใช้จริงแล้วก็ present ATE มาก่อนหน้าคนอื่นแต่แน่นอนตอนนั้นยังไม่ได้เป็นตัวแทนปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวแทน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็สามารถพูดได้เต็มปากว่า
ค่ะ
ATE เนี่ยเป็นสินค้าที่ดี
ทีนี้มาในถึงเรื่องของเทคนิคกันบ้าง ถ้าเราพูดถึงระบบเบรกเนี่ย ระบบเบรกที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไง มีส่วนประกอบอะไรยังไงบ้างอะคะคุณเอ
ครับ จริงๆระบบเบรกที่ดีเนี่ยมันต้องเป็นการรวมหรือการผสมผสานสิ่งของเข้ามาด้วยกันและทำให้รถคันนั้นน่ะหยุดได้ในระยะที่ปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ATE เนี่ยเป็นคนสร้างระบบเราเลยมีความมั่นใจว่า ATE เนี่ยเป็นบริษัทหนึ่งที่ไม่ธรรมดานะเขาทำระบบเบรกขึ้นมาและ เป็น โอ อี ที่แบบแกนของเขาเลยอ่ะผลิต
ค่ะ
โอ อี เป็นหลัก เราจะไม่ค่อยเห็น ATE After Market ซึ่ง ATE After Market เนี่ยมาช่วงหลังเอง
อืม
เขาเนี่ย core business ของเขาคือผู้ประกอบรถยนต์ เป็น part ที่อยู่ในรถยนต์
ค่ะ
คือรถยนต์ถ้าเป็นรถยุโรปนะครับ คร่าวๆ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น ATE
อืม
อ่า
ค่ะถ้าพูดถึงในระบบเบรกเนี่ยถ้าเกิดเป็น ATE เองเนี่ยโหแบบตัวดังอีกตัวหนึ่งเขาคือผ้าเบรกถูกไหมคะของอาเต้ทีเนี้ยผ้าเบรกจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ชนิดนะคะ
ใช่ครับ ครับผ้าเบรกของ ATE เองเนี่ยครับหลักๆเราแบ่งออกมาเป็นสองชนิด ชนิดแรกคือ โอ อี ที่ติดมากับรถยนต์เลยนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นกล่องแท้เนี่ยคุณพลิกข้างหลังมาเนี่ยคุณจะเห็นแบรนด์อยู่ข้างใน ที่เป็น Benz บี เอ็ม ก็ตามเนี่ยแต่ตัวลึกข้างในเนี่ยคือ
ค่ะ
ATE อีกอันหนึ่งคือ After Market After Market เนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็นสอง สอง เลเวล
ค่ะ
ตัวหนึ่งคือเอ่อ Low Metallic อีกตัวหนึ่งคือ Ceramic ซึ่ง Low Metallic เนี่ยก็เหนือกว่า Original นิดหน่อย
อ่า
ก็คือถ้าถ้าคุณใช้รถ Original คุณคิดว่าดีแล้ว คุณใส่ ATE เข้าไปเนี่ยมันจะพัฒนาขึ้นมาอีกนิดนึง improve ตรงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับปีนี้นะครับหรือปีปีที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ATE เขาก็ออกสินค้าที่ทำกับรถญี่ปุ่น เป็นผ้าเบรก low เอ่อ low metallic low copper
อืม
ของรถญี่ปุ่นขึ้นมาให้เพื่อกับตลาดรถอาเซียนนะครับ
ค่ะอ่าแล้วถ้าเกิดพูดถึงถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยกำลังเปลี่ยนผ้าเบรกอยู่
ครับ
feeling ของการเปลี่ยนผ้าเบรกที่ดีมันต้องเป็นยังไงคะ
จริงๆเนี่ยเอ่อผู้ผลิตผ้าเบรกครับมีหลายสไตล์ ATE เนี่ยด้วยสไตล์ของเขาเนี่ยคือเขาจะทำให้ friction ค่อนข้างสูง แต่การทำให้ friction ค่อนข้างสูง แล้วค่า constant หรือค่าที่ยืนที่อุณหภูมิสูงเนี่ยมันทำยาก
ค่ะ
ซึ่ง ATE เนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีเทคโนโลยีหรือโน้ตฮาวเนี่ยครับที่ทำให้ผ้าเบรกเนี่ยทนความร้อนสูง และไอพอความร้อนสูงเนี่ยเราจะเรียก fade time ก็คือผ้าเบรกมันจะมีจุดจุดที่มัน fade ก็คือร้อนเกินไปเนี่ยมันจะ fade ไอ
ค่ะ
fade time ของเขาเนี่ยเขา recovery ค่อนข้างเร็ว
อื
อ่าก็คือเหมือนผ้าเบรกรถแข่งหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ผ้าเบรกรถแข่งที่เราใช้เนี่ย
ม ค่ะ
friction จะไม่สูง ATE เนี่ยเขาจะดีไซน์เป็นรถบ้านหรือใช้กับออโตบานที่ทางเยอรมันนะครับ
ค่ะ
คือ speed limit unlimit แต่คุณก็ต้องเบรกให้อยู่นะ ATE ก็คือเหมือนตัวแทนตรงนั้น
อืม คุณเอแล้วความแตกต่างนะคะของผ้าเบรก ATE กับผ้าเบรกทั่วๆไปนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างอะคะ
ครับ อ่ามีแน่นอนครับ คือผ้าเบรก ATE เนี่ยครับดั้งเดิมของผ้าเบรก ATE เนี่ยจะเป็นผ้าเบรกที่ผลิตให้รถยนต์นะครับ โอ อี ก็จะมีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูง
ค่ะ
ครับถ้าสังเกตกับผ้าเบรกตัวนี้ครับ อันนี้เป็นผ้าเบรก ATE ที่เป็น after market ของรถญี่ปุ่นนะครับตัวนี้เอ่อตัวแผ่นหลังอะเราเรียก
ค่ะ อ่า
back plate เนี่ยครับเขาก็จะใส่ข้อมูลลงไปค่อนข้างแน่น ด้วยสไตล์ โอ อี ด้วยสไตล์ที่ผลิตให้รถยนต์อย่างเราจะดูหลักๆเนี่ยครับเราเป็นผู้ผลิตเนี่ยเอ่อเราเป็นผู้ใช้เนี่ยเราจะดูรหัส
ค่ะ อ่า
สอง ตัว G กับ G เนี่ยครับ
อืมจี จี ข้างหลังนี้
ครับ จี จีข้างหลังเนี่ยครับมันมีความหมายนะครับ
อืม
เพราะว่า friction ตอนที่ร้อนกับ friction ตอนที่เย็น
ค่ะ
ตัวตัวแรกคือตอนที่เย็น ตัวหลังคือตอนที่ร้อน friction ค่า
อ๋อ
friction มันอยู่ที่เท่าไหร่ อย่าง ATE อย่างที่บอกไป ATE เนี่ยชอบทำ
ค่ะ
friction สูง
สูงกว่ามาตรฐาน
ใช่สูงกว่ามาตรฐานเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้อ่าและแน่นอนมันเขาใช้กับออโตบานซึ่งความเร็วสูงมากเนี่ยเขาก็ต้องเอาให้อยู่
อืม ค่ะ
ATE ครับเขาก็จะใส่รหัสตรงนี้เข้าไป ซึ่งข้อมูลพวกนี้ครับเป็นเป็นข้อมูลของทางโรงงาน แล้วเราสามารถ refer ได้ มาดูว่าเฮ้ยผ้าเบรกของเรา friction เท่าไหร่อะไรยังไง
อ่า
ผลิตเมื่อไหร่ อันนี้เป็นมาตรฐานของทาง ATE ที่จะไม่เหมือนกับ after market ทั่วไป
อ๋อ
ครับผม
ค่ะก็ถือว่าทำให้ผู้ใช้เนี่ยมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ครับ
อือฮึทีนี้เนี่ยในเรื่องของระบบเบรกเนี่ยหลายคนอาจจะมองข้ามในเรื่องของน้ำมันเบรกเนาะ
ครับ
น้ำมันเบรกเนี่ยสำคัญมากๆเลยมีกี่ชนิดอะไรยังไงบ้างใช้ยังไงอย่างเงี้ย
อ่าครับสำหรับน้ำมันเบรกนะครับ ATE เองก็เป็นผู้ผลิตและก็จำหน่ายของทางฝั่งยุโรปคือเบอร์หนึ่งเหมือนกัน
อา
ครับ ก็จะหลักๆเริ่มเริ่มเริ่มตั้งแต่ dot สามก่อน แต่ dot สามเนี่ยมันเริ่มมานานมากแล้วสี่ห้าสิบปีเกิน
ค่ะ อืม
dot สามแล้วก็มา dot สี่แล้วปัจจุบันคือ ห้าจุดหนึ่ง
อา
ATE เนี่ยครับตั้งแต่ dot สี่ขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณภาพเขาสูงเทียบเท่ากับ ห้าจุดหนึ่ง มาตลอด หรือเกินเกินค่า
อืม
standard ส่วนมาก ATE ผลิตของอะไรก็ตามนะครับ ค่า standard เนี่ยเราจะบอกว่ามันเกิน เพราะว่าส่วนหลาย ๆ part ของ ATE เนี่ยเขาเป็นผู้กำหนด standard ทางเยอรมัน
ค่ะ
เขาก็รู้ว่าจุดที่เขาต้องผ่านคือตรงไหน แต่เขาจะทำเกินตลอด อย่างน้ำมันเบรกนะครับ จุดเดือดเนี่ยโดยปกติมันร้อย สองร้อยหกสิบ องศา ATE ที่เขาทำมาเนี่ยข้างกล่องเขาจะเขียน สองร้อยหกสิบห้า แต่
อื
test จริงเนี่ย
ม
สองร้อยเจ็ดสิบ กว่า
โอ้โฮเยอะนะคะ
เยอะครับ คือ ATE เนี่ยเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่เราเองเนี่ยบริษัท บี เจ Motor Parts เนี่ย
ค่ะ
เราเป็นผู้จำหน่ายเนี่ยเราก็ต้อง test สินค้าด้วย เพราะว่าระบบเบรกเนี่ยเป็นระบบ safety ครับความปลอดภัย เราก็ต้องเช็คของเราที่เราขายออกไปด้วย ว่าเฮ้ย
ค่ะ
ของมันปลอดภัยหรือเปล่า ATE เหมือนกันครับ เขาเป็นผู้ผลิตระบบเบรก system เลยนะครับ ทั้ง system เขาก็พยายามทำของที่ดีที่สุดที่เขาคิดว่าดีมากและไม่มีดีกว่านี้ เพราะว่าอย่าง test standard เนี่ยปกติ test มาสัก สิบห้าถึงยี่สิบ รายการ
ค่ะ
ATE เขาจะ test ประมาณ สี่สิบ รายการ
อื
สำหรับตัวผ้าเบรกเอง
ม
น้ำมันเบรกเองก็ตาม เขาก็จะพยายามทำให้มันดี แล้วก็เป็นสินค้าพรีเมียมครับ
อืมดีขนาดนี้นะคุณเอถ้าเกิดถึงระยะเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วยังไม่เปลี่ยนได้หรือเปล่า
โดยปกติเอ่อทางเมืองไทยเนี่ยเอ่อ ข้อกฎหมายครับมันไม่ได้ระบุแต่ทางเยอรมันเนี่ยมันจะมีระบุอยู่ข้างๆเลยว่า เอ่อน้ำมันเบรกเนี่ยจริงๆคุณต้องสมควรเปลี่ยนทุกๆหนึ่งปีทุกๆสองปีมีค่ากำหนดมาแต่แน่นอนบ้านเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยหลายๆ เอ่อ maker หลายๆผู้ผลิตนะครับ ถ้าเราครบรอบ การเข้าศูนย์เนี่ยครับเขาก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกให้ด้วยเอ่อนอกเหนือจากเอ่อศูนย์รถยนต์เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
อู่ทั่วไปก็ให้ความใส่ใจกับระบบน้ำมันเบรกมากขึ้นนะครับ
อาแล้วถ้าเกิดว่าเราไปเข้าอู่ที่เขาตามใจลูกค้าเลยฉันเปลี่ยนแค่ผ้าเบรกก็ได้แต่ฉันยังก็ยังไม่ได้สนใจที่จะเปลี่ยนน้ำมันเบรกจริงๆอยากจะให้คุณเอช่วยบอกหน่อยว่าเอ่อณตัวน้ำมันเบรกจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องประมาณไหนถึงจะต้องเปลี่ยนแล้วถ้านอกจากการครบรอบในการเข้าศูนย์น่ะ
ครับ ครับโดยโดยปกตินะครับเอ่อน้ำมันเบรกอะครับข้างกล่องเราจะเขียนทุกๆหนึ่งปีถึงสองปีขึ้นอยู่กับสูตรน้ำมันเบรกโดยปกติปัจจุบันที่เราใช้อยู่เนี่ยมันจะเป็น ดอทสี่ขึ้นไป ดอทสี่หรือ
ค่ะ
ห้าจุดหนึ่ง นะครับระยะการเปลี่ยนเนี่ยจะอยู่ประมาณสองปี แต่แน่นอน ATE พอทำ ห้าจุดหนึ่ง มาเนี่ยเขาก็ทำ over spec อีกอะสามปี
โอ้โฮ
แต่ แต่แน่นอนครับคือถ้าเราเป็นศูนย์ ATE แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเช็คตัวน้ำมันเบรกว่าคุณคุณภาพของน้ำมันเบรกเนี่ยเราอยู่ในระดับไหนเขาก็จะมีเครื่องเช็คด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วน้ำมันเบรกเนี่ย เป็นระบบ safety เนี่ยเอว่า ราคามันไม่แพง
ค่ะ
คุณเปลี่ยนไปคุณก็ได้ของสดใหม่แล้วคุณก็ปลอดภัยด้วยคือจริงๆแล้วอ่ะตัวน้ำมันเบรกเองนะครับเอ่อตอนที่คุณใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยอุณหภูมิของเขาเนี่ยจะ drop ลงไปเรื่อยๆ
อืม
ภาษาอังกฤษเนี่ยเราไม่ได้เรียก oil เราเรียกเป็น fluid เพราะว่า oil เนี่ยน้ำมันจะไม่ซึมเข้าไป
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น fluid เนี่ย ตัวน้ำมันเบรกเนี่ยเป็น fluid เนี่ยมันจะดูดน้ำเข้าไปในตัวเองทำให้อุณหภูมิเนี่ยมัน drop ลงไปเรื่อยๆ
อืม
อย่างน้ำมันเบรกเนี่ยถ้าเราเปิดกระป๋องปุ๊บ
ค่ะ
ภายในหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เนี่ยเราต้องพยายามใช้ให้หมด เพราะว่าตัวน้ำมันเบรกเนี่ยตัวไกลคอลเนี่ยมันจะดูดซึมบรรยากาศรอบๆเข้าไปในตัวเองเพื่อดูดซับ ความชื้น
ค่ะ
ระบบเบรกเนี่ยมันจะไม่มีอากาศอยู่ข้างในจะเป็นระบบปิดถ้าคุณมีความชื้นหรือมีอากาศเข้าไปข้างในเนี่ยจะทำให้ระบบ fail ได้น้ำมันเบรกเนี่ยจะเป็นตัวที่ดูดซับพวกนี้เข้าไปในตัวเองทำให้อุณหภูมิเขา
อา
drop ลงและบ้านเราอ่ะเป็นเมืองเป็นเมืองร้อน
อืม ร้อน
ร้อนชื้นเพราะว่าพอร้อนชื้นเนี่ยมันจะดูดซับ พวกอากาศบรรยากาศเข้าไปข้างใน
ค่ะ
ทำให้อุณหภูมิมัน drop ลงไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้าเช็คเนี่ยรถปีหนึ่งเนี่ยอุณหภูมิจากสองร้อยเจ็ดสิบที่เราทนได้เนี่ยมันจะเหลือประมาณสักสองร้อยสามสิบสองร้อยสี่สิบ
อื ม
ซึ่งมันยังผ่านมาตรฐานอยู่นะครับแต่แน่นอน สองถึงสาม ปีขึ้นไปเนี่ยมันจะ drop ต่ำลงไปกว่านั้นเราก็สมควรเปลี่ยน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะให้คำแนะนำของของของคุณเอเนี่ยนะคะส่งต่อไปถึงคุณผู้ชมด้วยว่านอกจากจะเปลี่ยนระบบเบรกแล้วอย่าลืมเปลี่ยนน้ำมันเบรกด้วยนะคะเพื่อให้มันใหม่ทั้งระบบเลยแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของคุณผู้ชมเองด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณเอด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับผม ใหม่ทั้งระบบ ครับ ครับ
แอคซ่าประกันภัยเคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก Leo Soda ผู้สนับสนุนการแข่งขัน MotoGP อย่างเป็นทางการ